ที่เห็นอยู่นี้ครับคือตั๊กแตนตำข้าวครับ เป็นตั๊กแตนนะครับที่มีลักษณะลำตัวเป็นปล้องยาวนั่นเองครับผมขาหน้าของมันนะครับเป็นขาหนีบที่ใช้ในการจับเหยื่อนั่นเองครับผมและอีกที่สำคัญคือตัวคอมันสามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศานะครับทำให้มันมองเห็นเหยื่อรอบด้านของมันเลยครับผม แต่คำถามของเราก็คือ ตอนผสมพันธุ์ครับผม ตัวเมียของตั๊กแตนตำข้าวครับจะทำอะไรกับตัวผู้ครับในช่วงผสมพันธุ์ครับระหว่างกินตัวผู้หรือฝังไข่กับตัวผู้จึงคำตอบครับและคำตอบก็คือ กินตัวผู้นั่นเองครับด้วยลักษณะลำตัวของตัวเมียนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้หลายเท่ามากครับทำให้ช่วงเวลาผสมพันธุ์นะครับด้วยพฤติกรรมของมันด้วยที่มันดุร้ายนะครับมันจึงต้องกินตัวผู้ครับเพื่อนำโปรตีนจากตัวของมันครับไปสร้างรังไข่ของมันนะครับแล้วก็เก็บเป็นเสบียงเป็นอาหารให้กับลูกของมันที่จะเกิดในอนาคตหากชอบคลิปนี้ครับฝากกดใจกดแชร์และติดตามให้ด้วยครับ